สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป สาม วันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์แล้วก็เกี่ยวกับวรรณยุกต์ของเรานะคะจากการผัน นะคะทั้งหมดที่มีเสียงวรรณยุกต์วันก่อนจากแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำในเวลาไปแล้ววันนี้ลูกมาดูนะคะ วรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาเหล่านี้เขาเรียกว่าวรรณยุกต์แต่ก่อนหน้านี้เราเรียนเสียงวรรณยุกต์ นะคะจำไว้นะคะลูกสามัญเอกโทตรีจัตวาเรียกว่าเสียงวรรณยุกต์ เอกโทตรีจัตวาเรียกว่ารูปวรรณยุกต์นะคะนี่คือความแตกต่างนะคะ อ้าวทีนี้ลูกมาดูในทักษะภาษาของลูกที่หน้าสี่สิบ ลูกมาดูทักษะภาษาของลูกที่หน้าที่สี่สิบลูกเปิดไปเลยค่ะ ลูกเปิดไปเลยค่ะ เมื่อเปิดเจอแล้ว จากที่เราเรียนมาทั้งเสียงวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์ โจทย์เขาก็เลยให้เราทำเกี่ยวกับเติมรูปวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมาย ครูจะอ่านคำที่ เขาให้เติมแต่ส่วนการเติมนะคะให้นักเรียนเติมเอง คำแรกนะจ๊ะ คำที่สองเดือดร้อนคำที่สามเอ็นดูคำที่สี่ เนื้อย่างคำที่ห้าร่มเย็น คำที่หกป่าไม้คำที่เจ็ดส้มตำคำที่แปดใช่จ้ะคำที่เก้าต้องสู้ คำที่สิบวิ่งเล่นคำที่สิบเอ็ดก๋วยเตี๋ยวคำที่สิบสองร้องไห้ครูบอกคำให้ลูกไปแล้วทีนี้หน้าที่ของลูกก็เอาวรรณยุกต์มาเติม นะคะเติมให้เป็นคำตามที่คุณครูอ่านให้ฟัง ดูในหนังสือของลูกนะคะในแบบฝึกหัดที่หน้าที่สี่สิบ วันนี้ที่ให้เติมลงไปคือรูปวรรณยุกต์ย้ำนะคะอันนี้เป็นรูปวรรณยุกต์ส่วนก่อนหน้านี้ที่เราทำแบบฝึกหัดตอนวันศุกร์เขาเรียกว่าเสียงวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์จะมีรูปวรรณยุกต์จะมีเอกโทตรีจัตวาเสียงวรรณยุกต์จะมีสามัญเอกโทตรีจัตวา
คุณครู
นะคะ
คุณครูค่ะ
น้อง
คำว่าเอ็นดูของลูกเป็นเต้าหู้ค่ะ
นักหนังสือนักเรียนลูกไม่นุน้องน้องฟังครูก่อน หนังสือของลูกจะเป็นคำอะไรไม่เป็นไรเลยลูกลูกก็เติมตาม ที่หนังสือของลูกสิคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูทดสอบความเข้าใจไม่เหมือนไม่เป็นไรลูกเพียงแต่ลูกเติมมาให้ถูกกับคำ นะคะ จะเป็น คำว่าเสร็จแล้วของลูกคือให้ลูกทบทวนด้วย
เสร็จแล้วครับ
นะคะคำว่าเสร็จแล้วของลูกคือทบทวนด้วยนะคะ นะคะทบทวนให้ดีๆที่สำคัญ วางสระ วรรณยุกต์ให้ถูกต้อง แล้วก็เขียนสวยๆมีหัว นะคะรูปวรรณยุกต์เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะคะลูกอย่าไปแต่งตกแต่งรูปแบบเพิ่มเติมขึ้นมา เลย ไม่มีคนแจ้งคุณครูแล้วนั้นคุณครูขอเฉลยแบบฝึกหัดนี้ไปพร้อมๆกันแล้วก็ลูกนะคะ ตรวจผิดตรวจถูกด้วยความซื่อสัตย์ นะคะโดยที่เดี๋ยวพอคุณครูเฉลยว่าเติมอะไร สระวรรณยุกต์อะไรให้ลูกตรวจของตัวเองกับดินสอเลยที่ด้านหลัง แล้วก็ ไม่ต้องไปลบที่ผิดนะคะให้เขียน ตรงที่ว่างๆที่ไม่ใช่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมที่เขาให้มาได้เลย น้องเข้าใจที่ครูอธิบายไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะโอเคโอเคมีคนส่งใจรักโอเคดีมากเก่งมากค่ะครูเห็นหน้าจอนักเรียนทุกคนค่ะ
เข้าใจ ค่ะ
เอาลูกดูนะคะครูขออนุญาตนะคะแล้วก็เรียกชื่อขอเรียกชื่อนะว่าใครเป็นคนบอกครูครูจะทดสอบนักเรียนด้วยว่าเรียกตัวรูปวรรณยุกต์เป็นไหมว่าตัวอะไรเติมอะไรนะคะถ้าเราสามารถเติมอันนี้ได้นะคะเราก็ที่จะไม่ไม่ยากเลยที่เราจะเขียนหนังสือถูก เอามาดูนะคะเลขที่ผู้โชคดีวันนี้ เลขที่ผู้โชคดีวันนี้ ห้องป สามทับสามดีกว่า เลขที่ยี่สิบเอ็ด คำว่านะจ๊ะ เติม รูปวรรณยุกต์อะไรช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะ เลขที่ยี่สิบเอ็ดห้องป สามทับสามเปิดไมโครโฟนแล้วตอบคุณครูเลยลูก
วรรณยุกต์ตรีค่ะ
วรรณยุกต์ตรีค่ะถูกไหมคะเพื่อนๆ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะถูกค่ะเอาใครถูกตรวจถูกได้เลยลูก
ถู ก ถูกถูก
ใครถูกตรวจถูก ทำไปพร้อมเพื่อน
เอาต่อมา ต่อมาเลยนะคะของครูเป็นคำว่าเอ็นดูของนักเรียนเป็นคำว่าเอ็นดูเหมือนคุณครูไหม
รู้
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ของลูกเป็นคำว่าอะไรคะ
เต้าหู้เต้าหู้ค่ะ
โอเคเต้าหู้ก็เต้าหู้นะ เอาเอาคำว่าเต้าหู้ทั้งนั้นเต้าหู้
โอ้ ผมเดือดร้อนครับ
เอาดูนะคะ หมายเลขผู้โชคดีหมายเลขผู้โชคดีป สามทับสี่เลขที่สิบเก้า บอกครูหน่อยซิว่าคำว่าเต้าหู้เนี่ย ควรจะเติมวรรณยุกต์อะไร เลขที่สิบเก้าห้องป สามทับสี่ค่ะ สิบเก้าห้องป สามทับสี่ค่ะเติมให้คุณครูหน่อยลูก ยังอยู่ไหมคะน้อง มนสิชา น้องมนสิชาป สามทับสี่ น้องอยู่ไหม เอาไม่อยู่นะคะเอาถ้างั้นน้องซาเวียค่ะป สามทับสี่น้องซาเวีย น้องซาเวียป สามทับสี่จ๋าอยู่ไหมจ้าลูก ซาเวีย
อยู่ค่ะ
ซาเวียอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อาอยู่คนที่เรียกชื่อไปไหนเนี่ยซาเวียมนสิชา อ้าว ไม่อยู่ซะแล้วเหรอ เอาต่อไปค่ะน้อง ลัลนาน้องลัลนาป สามทับสี่ค่ะอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ่ะตอบให้คุณครูหน่อยสิลูกเต้าหู้ลูกควรจะเติมอะไร
ไม้โทค่ะ
อ่าใคร เติมไม้โทเหมือนเพื่อนมั่งคะใครเติมไม้โทเหมือนเพื่อนมั่งลูกเหมือนไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากคำนี้แล้วมีคำไหนที่คุณครูไม่เหมือนกับลูกบ้างคะ มีไหม นอกจากคำว่าเต้าหู้มีคำไหนคุณครูไม่เหมือนลูกอีกไหม ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากลูก
ไม่มีแล้วค่ะ
เอาต่อมาคำว่าร่มเย็น น้องที่ใช้ไอดีว่ามนฤดี ร่มเย็น น้องที่ใช้ไอดีว่ามนฤดีลูก น้องคนนี้ชื่อไอคุณครู
ไม้เอกค่ะ
ไม้ เอก
ไม้เอก
แล้วก็ไม้อะไรอีกลูก ร่มเย็น ร่มเย็นเติมสองที่นะคะ ที่แรกไม้เอกที่ที่สองอะไรลูก
ไม่มี ไม่มีค่ะ
อ่าไม่ไม่มีอ่าของครูเขาจะให้เติมสองที่นะคะ ไม้เอกกับไม้ไต่คูแต่ของลูกไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เรารู้แล้วว่าเราเติมวรรณยุกต์เอก ใครไม่เติมเอกมั่ง ไม่มี ต่อมาค่ะคำว่าส้มตำน้องที่ใช้ไอดีว่าเสือร้องไห้ ตอบคุณครูหน่อยสิลูก
ไม้โทค่ะ
ไม้โทค่ะเก่งมาก ต่อมาค่ะน้องที่ใช้ไอดีว่าปุณณภา น้องที่ใช้น้องที่ใช้ชื่อว่าปุณณภา ตอบข้อคำว่าต่อสู้ให้คุณครูหน่อยค่ะ
ไม้เอกกับไม้โทค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ต่อมา แดนไตร ตอบคำว่าก๋วยเตี๋ยวให้คุณครูหน่อยค่ะลูก แดนไตร
จัตวาและจัตวาครับ
อ้าวจัตวาและจัตวาค่ะ ถูกไหมเพื่อนเพื่อนถูกไหม
ครูครับ ครูครับ
ถูกค่ะ เก่งมาก
ครับ
ต่อมาค่ะน้องที่ใช้ ชื่อว่าณภัทรพีตอบคำว่าเดือดร้อนให้คุณครูหน่อยลูกณภัทรพีตอบคำว่าเดือดร้อนให้คุณครูหน่อยค่ะณภัทรพีณภัทรพี
ครับ
ตอบตอบคำว่าเดือดร้อนให้คุณครูหน่อยค่ะลูกเดือดร้อน
ไม้โทครับ
ไม้โทครับถูกครับลูกเก่งมาก ต่อไปค่ะน้องที่ใช้ชื่อ ณัชมนณัชมนณัชมน ตอบคำว่าเนื้อย่างให้ครูหน่อยลูก ณัชมน
ไม้โทกับไม้เอกค่ะ
ไม้โทกับไม้เอกค่ะเก่งมากลูกต่อไป น้องที่ชื่อว่า น้องที่ชื่อว่า ธนทรธนทร ธนทร
ครับ
ตอบคำว่าป่าไม้ให้คุณครูหน่อยลูก
ป่าไม้ ไม้เอกกับไม้โทครับ
ไม้เอกกับไม้โทครับเก่งมากลูกต่อไปค่ะน้อง ออนรำพาน้องออนรำพาเติมคำว่าใช่จ้ะให้ครูหน่อยค่ะ
ไม้เอกกับไม้ตรี
ไม้เอกกับไม้ตรีเพื่อนๆถูกไหมคะ ถูกไหมคะไม้เอกกับไม้ตรีถูกค่
ถูกค่ะ
ครับ
ะ ต่อไปค่ะน้อง น้องที่ชื่อว่า นราวดีน้องที่ชื่อว่านราวดีค่ะลูกใส่วรรณยุกต์คำว่าวิ่งเล่นให้คุณครูหน่อย ใส่วรรณยุกต์คำว่าวิ่งเล่นให้คุณครูหน่อยค่ะ
ไม้เอกกับไม้เอก ไม้เอกกับไม้เอกค่ะ
ไม้เอกกับไม้เอกค่ะถูกต้องค่ะลูก ต่อมาค่ะน้องที่ ชื่อว่าคชาพัฒน์คชาพัฒน์ใส่วรรณยุกต์คำว่าร้องไห้ให้คุณครูหน่อยค่ะ น้องคชาพัฒน์
ไม้โทกับไม้โทครับ ไม้โทกับไม้โท
ไม้อะไรกับไม้อะไรลูก
ไม้โทกับไม้โท
ไม้โทกับไม้โทคำว่าร้องไห้เอาทีนี้ให้เวลาหนึ่งนาทีให้ลูกๆรวบรวมคะแนนแล้วเขียนไว้ที่มุมด้านขวาตอนนี้ทุกมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองข้อใครได้อะไรนะคะเต็มสิบสองนะคะใครได้อะไรเต็มสิบสองลูกก็เขียนมาเลยค่ะเขียนมาเลย เขียนอยู่ในหนังสือของลูกด้วยนะคะเขียนในหนังสือแบบฝึกหัดของลูกที่มุมที่ครูทำลูกเห็นเมาส์ที่ครูชี้อยู่ไหมให้ครูลูกเขียนประมาณตรงนี้ไว้เลยค่ะสมมุติสิบเต็มสิบสอง เก้าเต็มสิบสอง สิบสองเต็มสิบสองเขียนไว้เลยนะคะ เขียนไว้ในทักษะของลูกด้วยนะ อ่ามีคนแจ้งมาแล้วด้วยเก่งมาก เก่งมากเลยคะแนนดีจังเลยแสดงว่าลูกเข้าใจเรื่องรูปวรรณยุกต์นะคะแล้วก็ขออย่างหนึ่งว่าเวลา ข้อสอบเกี่ยวกับคำผิดคำถูกให้ดูไว้ดีๆนะคะให้เหมือนที่ลูกทำแบบฝึกหัดของคุณครูและได้คะแนนเยอะๆแบบนี้ ทีนี้เรามาดูที่หน้าสี่สิบเอ็ด อันนี้ค่ะนักเรียนฟังครูให้ดีนะ ที่หน้าสี่สิบเอ็ดจะเป็นนำคำในวงเล็บมาผันวรรณยุกต์แล้วเลือกเติมในช่องว่างของประโยคลูกดูนะลูกฟังคุณครูนะคะ ผันวรรณยุกต์ครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ลูกดูเลย ฉันเห็นภาพเสือ นอนบนเสื่อที่เสื้อของพี่ อ่าครูใช้ทั้งคำว่าเสือที่เป็นเสือที่เป็น ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสือที่มีรูปวรรณยุกต์ไหมเสือที่มีวรรณยุกต์ไหม เอกนะคะจะมีบางคำใช้ไม้เอกไม้โทและก็ไม้ ตรีไม้จัตวาลูกดูให้ดีๆนะฉันเห็นภาพเสือนอนบนเสื่อที่เสื้อของพี่ อ่านี่ดูยกตัวอย่างนะและพอข้อที่สองลูกดูนะ เขาวงเล็บคำว่ากลองกลอง นะคะอ่าลูกจะเติมกลองตรงไหนเขาโจทย์ให้มาว่าเล็กๆอยู่ใน จุดๆๆใกล้ๆจุดๆๆถ่ายรูป พอข้อต่อมาน้องทำจุดๆๆเท้าตกในจุดๆๆน้ำจึงนั่งจุดๆๆให้ แม่นั่งข้างจุดๆๆเห็นจุดๆๆคลานมาใกล้จานที่มีรูปลูกจุดๆๆนะคะแล้วเขาวงเล็บคำว่า เตา ดูซิแต่ละคำที่ลูกเอาเติมต้องเติมวรรณยุกต์อะไรบ้าง นะคะลงมือทำได้เลยค่ะ ดูให้ดีๆดูให้รอบคอบนะคะแล้วสะกดให้ดีๆว่าคำนี้เหมาะกับใช้ปรับประโยคที่ โจทย์ให้มาหรือไม่ลูกดูให้ดีๆนะนะคะ ย้ำลูกดูให้ดีๆว่าคำที่ลูกใส่วรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์อะไรน่ะเหมาะกับประโยคไหม ใช่เป็น รูปวรรณยุกต์นี้ไหมที่จะเติมลงไปลองอ่านดูทบทวนนะ ขออนุญาตนะคะน้องนิชาเข้ามาหรือยังคะวันนี้น้องนิชา น้องนิชา น้องนิชาโปสามทับ สี่เข้ามาแล้วยังลูกน้องนิชา แล้วก็น้อง สามทับสี่ มีน้องจิตเทพเข้ามาแล้วยังลูก นักเรียนที่เสร็จแล้วอย่าลืมกดหนึ่งให้ครูนะ อ่ามีหลายคนเสร็จแล้วทีนี้ ดูนะคะ ดูนะคะทีนี้ก็ตรวจกันเช่นเดิมเวลาคุณครูเฉลย นะคะ ฟังคุณครูด้วยนะฉันเห็นภาพเสือ นะคะเสือตัวแรก นะคะไม่ต้องเติมวรรณยุกต์อะไรเลย นอนบนเสื่อ สอเอือเสือเสือไม้เอกเสือตัวที่สองเสือต้องเติมไม้เอก นะคะที่เสื้อเสื้อเติมไม้โท ของพี่ สาเหตุที่คุณครูไม่เขียน ตัวอย่างลงไปเนื่องจากเวลาครูลงใน YouTube คุณครูไม่อยากทำเฉลยนะคะคุณครูไม่อยากทำเฉลยเดี๋ยวเผื่อมีนักเรียนเข้าไปเพื่อเอาเฉลยคุณครูเลยอยากให้นักเรียนเนี่ยทำเองนะคะแล้วก็เราพูดคุยกันอย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวข้อต่อไปครูจะเรียกนักเรียนนะให้นักเรียนลองเติมดูซิ น้องวัชรากรห้องป สามทับสี่ค่ะ น้องวัชรากร น้องวัชรากรห้องป สามทับสี่
ครับครู
อ่าลูกเติมอะไรคะอันตรงนี้ หน้าคำว่าเล็กๆลูกเติมอะไร
กลองครับ
ไม่ได้ยินเสียง
กลอง คำที่สองค่ะ
กล่องครับ
กล่องคำที่สามค่ะ
กล้องครับ
อ่าถูกต้อง อ่าอันแรกเอาลูกอ่านเป็นประโยคเลยครับลูกอ่านเป็นประโยคเลยครับ
กลองเล็ก ๆ อยู่ใน กล่องใกล้ ๆ กล้อง กล้องถ่ายรูป
ถูกต้องครับ ต่อไปค่ะน้อง น้องจักรีวัฒน์ น้องจักรีวัฒน์ค่ะลูก
อ้าวเริ่มเลย
น้องทำรองเท้าตกในร่องน้ำจึงนั่งร้องไห้อยู่
อ่าถูกต้องค่ะ
ร้องไห้
ค่ะร้องไห้อ่าถูกต้องแล้วค่ะน้องทำรองเท้าตัวแรกไม่ต้องเติมวรรณยุกต์อะไรตกในร่องตัวแรกเติมไม้ วรรณยุกต์ไม้เอก
ไม้เอกครับ
จึงนั่งร้องไห้เติมไม้โท
โอครับ
ค่ะ เก่งมากค่ะลูก แล้วก็ต่อมาค่ะห้องป สามทับสามน้องสุภกิจ น้องสุภกิจ ข้อต่อมาเลยลูกน้องสุภกิจ น้องสุภกิจสามทับสามค่ะ
ครับ
ข้อนี้เลยลูก แม่นั่งข้างอะไร
แม่นั่งข้างเตาเห็นเต่าคลานมาใกล้จานที่มีรูป ลูกลูกเต่า
ลูกเต๋า รู้จักลูกเต๋าไหม
ลูกเต่า
ลูกเต๋าลูกเต๋าเติมวรรณยุกต์อะไรลูก
ไม่โทรครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะน้องวินแม่นั่งข้างเตาเตาตัวแรกตอเอาเตา นะคะ เห็น เห็นอะไรคะ เต่า ตอเอาเต่าไม้เอก เต่า ครานมาใกล้จานที่มีรูปลูกเต๋า เอาใครบอกครูได้คำว่าลูกเต๋าเติมวรรณยุกต์อะไร
ไม้จัตวาค่ะ
จัตวา
อ่า
ค่ะ
ไม้จัตวาค่ะตัวนี้ เก่งมากค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้เกี่ยวกับวรรณยุกต์แล้วก็รูปวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนทำได้นะคะทำได้ แสดงว่านักเรียนเข้าใจรวมคะแนนของนักเรียนไว้ด้วยนะคะลูกสำหรับวิชาภาษาไทยก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ